สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มีเอฟซีอาจารย์ผู้หนึ่ง เพิ่นเป็นเอฟซีบ่าวหน่อง เพิ่นให้เลขมา เพิ่นบอกว่า ถ้าเข้าสามงวดติด เพิ่นสิให้บ่าวหน่องงวดที่สี่ เพิ่นเฮ็ดตามคำสัญญาแล้ว เพิ่นให้มาอีกครับ งวดนี้ครับผม งวดที่สี่ของเพิ่น เพิ่นเข้ามาสามงวดแล้ว งวดล่าสุดเข้า 03 งวดนี้เพิ่นให้บ่าวหน่องครั้งแรก เพิ่นบอกกับบ่าวหน่องไว้ เพิ่นบอกหลวงปู่สวงไว้ ว่าถ้าเลขเข้าสามงวด เพิ่นงวดที่สี่ ห้า หก เพิ่นสิให้มา เลขอาจารย์หรั่งครับผม เลขอาจารย์หรั่ง เพิ่นบอกว่า คลิปนี้คลิปแรก ให้บ่าวหน่องเอารูปหลวงปู่สวงขึ้นด้านข้างได้บ่ บ่าวหน่องก็ถามเหตุผลว่าเป็นหยัง เพราะว่าเพิ่นศรัทธาหลวงปู่สวง เพิ่นบูชาเหรียญหลวงปู่สวงกับบ่าวหน่อง เพิ่นบอกว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังก็ดีขึ้น อันนี้บ่าวหน่องบ่ได้ว่าสิมาชักชวนอิหยัง บ่ได้มาว่าต้องเช่าเหรียญหลวงปู่สวงกับบ่าวหน่องได้จั่งสิได้โชค บ่ครับ อันนี้คือความศรัทธาของเพิ่น ความเชื่อของเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเชื่อของเพิ่น เพิ่นศรัทธาของเพิ่น มันก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเกิดผลสำเร็จ จั่งใดก็มาฟังเบิ่งครับ เลขอาจารย์หรั่ง เพิ่นให้บ่าวหน่องมาครั้งแรก บ่าวหน่องขอเพิ่นหลายเทื่อแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้ เพิ่นบอกว่าให้เข้าสามเทื่อก่อน แล้วงวดที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ไป เพิ่นจั่งสิให้ มาฟังเบิ่งครับ งวดนี้สิเป็นจั่งใด อาจารย์หรั่ง เพิ่นให้มา ผมก็บ่ฮู้ดอกว่ามันเป็นเลขสูตรเลขหยังของเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเฮ็ดได้จั่งซี้ จั่งซี้ จั่งซี้ แต่งวดแรก งวดล่าสุดมันเข้า 03 แต่ว่ามันซื้อบ่ได้ เพิ่นว่ามันเป็นเลขอั้น อั้นก็ซื้อคือเก่า เพิ่นว่า อั้นก็ซื้อคือเก่า เพิ่นให้มาหลายโตครับ แต่เพิ่นว่าให้เลือกเอาเด้อ เพิ่นว่าให้เลือกเอา มักตัวใดก็เลือกเอา เพิ่นบอกว่า วิ่งบน เอาวิ่งบนก่อน วิ่งบนนี่ ลองเน้น 0 บนเน้น 0 เพิ่นว่าจั่งซี้นะ บนเน้น 0 แต่เลขกันของเพิ่นน่ะ เพิ่นว่าวิ่ง 0 แล้วปุ๊บ กันเลขไว้นำ เพิ่นให้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหาง ถามว่าเลขหลายบ่สำหรับบ่าวหน่อง บ่าวหน่องว่าหลาย แต่งวดก่อนๆ เพิ่นก็ให้หลายจั่งซี้คือกัน แล้วก็มีคนถืกกับเพิ่นหลาย คนผู้ใดถืกกับเพิ่น เพิ่นบ่ได้หวังสิ่งตอบแทนหยังครับ เพิ่นมีความสุขในการบอกคน หลายคนที่จะเอานั่นเอานี่ให้เพิ่น บางเทื่อเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เอา บางเทื่อเพิ่นก็บ่เอา ก็แล้วแต่ อันนี้ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะครับเนาะ มันเป็นความพอใจของเพิ่น อันนี้เฮาก็สิบ่ก้าวล้ำเรื่องของเพิ่นนะครับเนาะ มาฟังเลขครับผม เลขอาจารย์หรั่งครับผม วิ่งบน 0 เพิ่นบอกว่าให้กันเลขไว้แน่ ก็คือ 71 72 79 81 82 แล้วก็ 98 อันนี้คือเน้นบน อันนี้ว่ากันเลขบนเด้ อันนี้กันเลขบนของเพิ่นเนาะครับเนาะ วิ่ง 0 วิ่ง 0 กันเลขบนของเพิ่นก็คือ 71 72 79 81 82 แล้วก็ 98 ครับ อันนี้คือเลขบน เพิ่นบอกว่าวิ่ง 0 แต่ว่าเลขกันของเพิ่นนั่น ให้กันไว้นำแน่ เพิ่นว่าจั่งซี้ งวดว่างหั้นเพิ่นบอกว่า วิ่งบนน่ะ วิ่ง 3 เด้ วิ่งบนวิ่ง 3 แต่เลขกันของเพิ่นนั่น เพิ่นก็เขียน 03 02 แล้วก็ 05 อันนี้ของเพิ่นที่เพิ่นเขียนให้มางวดที่แล้ว งวดนี้เพิ่นเขียนมาให้แบบนี้ บ่าวหน่องก็จะมาบอกแบบนี้ ผู้ใดมักก็เลือกเอาเด้อครับเด้อ มักตัวใดก็เลือกเอา บ่าวหน่อง ถามว่าบ่าวหน่องมักบ่ บ่าวหน่องมักอยู่ บ่าวหน่องมัก 98 บ่าวหน่องมัก 98 98 นี่งาม แล้วก็เอานี่มาวิ่งล่าง วิ่งล่างของเพิ่นคือเลข 9 ครับ วิ่งล่างคือ 9 บัดนี้เพิ่นก็มีเลขกันของเพิ่นคือกัน แต่ว่าเลขล่างเพิ่นผัดติด 0 บัดนี้ แต่ว่าเลขบน บ่าวหน่องก็บ่ฮู้กัน เพิ่นเขียนมาจั่งซี้ บ่าวหน่องก็ยังงงๆอยู่ แต่ว่าบ่าวหน่องก็เขียนตามที่เพิ่นเขียนเด้อครับเด้อ เพิ่นว่าเลขกันล่างของเพิ่นก็คือ 07 08 37 38 เลขสองตัวนี่น่าลุ้น 37 กับ 38 นี่น่าลุ้น น่าลุ้นล่าง <laughs> อันนี้เว้าไปเว้ามาเด้อครับเด้อ บ่าวหน่องว่าน่าลุ้นล่างครับ อาจารย์หรั่งเพิ่นให้มา บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นอยู่ว่า เลขในชุดนี้ อาจารย์มักตัวใดที่สุด มักที่สุด บ่าวหน่องถามเพิ่น คันเป็นเลขกันเนาะ คันเป็นเลขกันเพิ่นมัก 79 คันเลขบนเด้ เลขบนนี่เลขกันมัก 79 ถ้าเลขกันเลขล่าง เพิ่นมัก 37 น่าฟัง มีเหตุผล <laughs> น่าฟังมีเหตุผลครับผม น่าฟังมีเหตุผล ก็บ่แน่ครับ เพิ่นก็เขียนลงท้ายไว้ มักค่อยซื้อเอา มาให้บ่าวหน่องครั้งแรก มาให้ครั้งแรก แม่นอยู่ครับ บ่าวหน่องขอเพิ่นหลายรอบแล้ว เพิ่นบ่ให้ เพิ่นบอกว่าให้เข้าสามงวดก่อน งวดที่ 4 งวดที่ 5 งวดที่ 6 จั่งเอามาลงคลิป เพิ่นบอกจั่งซี้ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขอาจารย์หรั่งครับผม ให้บ่าวหน่องมาครั้งแรก บ่าวหน่องก็ขอขอบพระคุณ ที่ยังมีเมตตากับบ่าวหน่อง เอฟซีบ่าวหน่องหลายคนครับ ที่จะให้เลขมาหลายคน บ่าวหน่องก็ได้เอามาเว้าทันแหน่บ่ทันแหน่ กับอันนี้กันไปเนาะครับเนาะ เลขที่บ่าวหน่องเอามาเว้าบ่ทันก็เข้าหลายคน เลขที่เพิ่นให้มาก็เข้าหลายคน ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขอาจารย์หรั่งครับผม เอาย้ำอีกเทื่อนึง เลขอาจารย์หรั่ง วิ่งบนนี่ 0 บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นอยู่ว่า 0 นี่ 0 หยัง ถ้าอาจารย์มัก เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นมัก 04 05 06 อันนี้ถ้าวิ่ง 0 บนเด้ ถ้ามันสิมา 0 บนก็คือ 04 05 06 แต่ถ้าเป็นวิ่ง 9 แต่เป็นล่างวิ่ง 9 ล่ะ ถ้าเป็นล่างวิ่ง 9 เพิ่นก็มักหลายโต เพิ่นก็ว่า ถ้ามันสิมา 9 ล่าง ขอให้มา 93 ตัวเดียว ขอตัวเดียว ถ้าล่างมี 9 ขอให้มา 93 ตัวเดียว 93 น่าลุ้น มันเพราะว่าเป็นบ้านเลขที่บ่าวหน่องนำ 93 <laughs> ลองครับเด้อ วิ่งบนเน้น 0 ถ้ามักก็คือ 04 05 06 คันเลขล่างมัก 93 เน้น 93 วิ่งบนเรากันไว้ 71 72 79 81 82 แล้วก็ 98 วิ่งล่างเน้น 9 เลขกันไว้ กันเลขล่างไว้ก็คือ 07 08 37 39 ก็ลองพิจารณาเบิ่ง งวดวันที่ 1 มิถุนา 66 เลขอาจารย์หรั่งครับ มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ เพราะว่าช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทาง เดี๋ยวมีความฝันหยัง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวเอามาเว้าสู่ฟัง หลายคนละครับ ส่งความฝันมา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิคอยทยอยเว้าแล้วก็เอาลงคลิปให้เบิ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ งวดวันที่ 1 มิถุนา 66 ขอบุญบารมีหลวงปู่สวง แม่ฮันนี่ และก็ปู่พญานาค มอบโชคให้ลูกหลานสู่ผู้สู่คน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา สวัสดีครับ